ครับวันนี้ที่ทหารกองเกินนะครับ เข้ากองประจำการอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีสาวงามของเฮาตัวเดอร์นะครับ โอ้โห เป็นที่ฮือฮานะครับ เป็นที่ฮือฮาของท่านทหารนะครับผม ครับวันนี้ นะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้ดีใจตัวเนาะ วันนี้เข้ามาทำหน้าที่
เกณฑ์ทหารเจ้า
โอ้โห ครับผมในเขตของอำเภอดอยสะเก็ดอยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านแม่ให้เงินค่ะ
ไม่ห้อยเงินนอโอ้โห สุดยอดเลยงามขนาดเลยนะครับ โอ้ขอบคุณนะครับผม เป็นที่ฮือฮาเลยนะครับ ตอนนี้ของ อ่าหลาย ๆ ท่านนะครับ อ่า นะครับ เป็นที่อ่าน่าภูมิใจเนาะ นะครับ มารับใช้ชาติวันนี้นะครับ ข้างในทหาร ผู้ชายเฮาเนาะ